สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยครัวครับในวันนี้พามาดูต้น ผักสลัดนะครับผมผักสลัดที่เพาะใส่ตะกร้าไว้ทีนี้จะมาจับขยายพันธุ์นะครับผมขยายให้ต้นใหญ่ครับนำใส่กระถางเนี่ยครับ ค่อยๆดึงนะครับผมดินมันร่วนอยู่แล้วนะครับค่อยๆดึงโอบรากขึ้นมานะครับผมเนี่ย นี่ครับกระถางที่เตรียมไว้ดินปลูกครับผมเป็นดินปลูกใส่กระถางไว้นะครับผม รองด้วยเศษใบไม้นะครับ เนี่ยครับ จะขยายใส่ในกระถางครับเพื่อเขาบานออกใหญ่ครับเมื่อกี้ใส่ตะกร้าไว้มันแน่นมากแล้วครับผม เนี่ยครับเอาไม้ตะเกียบ เขี่ยเขี่ยเขี่ยครับผม ให้เป็นหลุมแล้วก็จับมาสัก 2-3 ต้นนะครับผม โอบไว้นะครับผมแล้วก็จับกดดินแน่นรอบๆต้นของเขานะครับผม เนี่ยครับขยายไว้พอได้กินนะครับผมต้นงามๆทีนี้ต้นมันอ่อนแล้ว มันจะค่อนข้าง จะใหญ่แล้วนะครับผมจับใส่เลยครับมันจะได้ไม่เบียดกัน นี่ครับใส่ในกระถาง ปลูกไว้ก็คือรดน้ำนะครับผมแล้วก็บำรุงด้วย ปุ๋ยนิดหน่อยปุ๋ยธรรมชาตินะครับผมปุ๋ยทางน้ำครับ แป๊บเดียวได้กินแล้วครับเนี่ยครับ นี่ครับ6กระถาง รอบแรกพอได้กินที่เหลือก็ขยายขยายกันไปนะครับผม เนี่ยครับจับใส่ชั้นวางไว้เลยนะครับผมแล้วก็รดน้ำ เนี่ยครับใบเริ่มฟื้นเด้งแล้วนะครับผม เนี่ยครับ6กระถาง เนี่ยรอบนึงก็ได้กินแล้วนะครับปลูกใส่ชั้นไว้เรียงชั้นไว้นะครับผมนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ